อย่างเช่นที่ผมยกตัวอย่าง กู้ไปหมื่นบาทแล้วนะครับต้นทุนแค่ต้นเงินแค่10,000 บาทเงินต้นแค่10,000 บาท แต่ดอกเบี้ยเนี่ยจ่ายไปแล้ว 30,000 อย่างเช่นที่ผมยกตัวอย่าง
มท. 1เตือนเจ้าหนี้อย่าทำร้ายลูกหนี้สกัดลงทะเบียน
กู้ไปหมื่นบาทแล้ว
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิต
เบี้ยเนี่ยจ่ายไปแล้ว 30,000
เมื่อเวลา 9:30 น.วันที่ 8 ธันวาคม ที่ห้อง Royal Jubilee Ballroom อาคาร Challenger ชั้น 1 Impact เมืองทองธานี นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ร่วมมอบนโยบายและแนวทางการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบ ให้กับผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้บังคับการตำรวจในอำเภอ และผู้กำกับการสถานีตำรวจทั่วประเทศโดยมีนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธาน นายอนุทินกล่าวตอนหนึ่งในการประชุมมอบนโยบาย การแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบว่า เรื่องแก้หนี้นอกระบบ ถ้าตำรวจและนายอำเภอร่วมมือกัน เราสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างแน่นอนการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบนี้ มันต้องเริ่มต้นจากความเข้าใจถึงความเดือดร้อนที่พี่น้องประชาชนได้รับ จากการขอเงินกู้นอกระบบ ซึ่งมีการเรียกดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดเป็นจำนวนมาก รวมถึงการทวงถามหนี้ที่เป็นลักษณะของการละเมิด ซึ่งส่งผลต่อการใช้ชีวิตและความสงบเรียบร้อยของสังคม ปัจจัยแห่งความสำเร็จของภารกิจนี้ที่สำคัญยิ่งคือการบูรณาการร่วมกัน การทำงานร่วมกัน โดยเฉพาะระหว่างกระทรวงมหาดไทยกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบ นายอนุทินกล่าวว่า ในส่วนกรณีที่เจ้าหนี้และลูกหนี้ยินดีเข้ากระบวนการไกล่เกลี่ย ท่านต้องให้ความสำคัญเป็นอย่างมากในการช่วยให้ทั้งสองฝ่ายได้เจรจาตกลงกัน ได้ทำสัญญาร่วมกัน ให้เป็นไปตามกฎหมาย พูดง่ายๆว่าจะต้องเป็นคนกลางที่ดี และมีประสิทธิภาพลดปัญหาเดิม ไม่เพิ่มปัญหาใหม่ รวมทั้งต้องมีการกำหนดค่าตัวชี้วัดหรือ KPI ที่เหมาะสม เพื่อให้สามารถแก้ปัญหาหนี้นอกระบบให้ลดลงโดยเร็วที่สุด